สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว สไตล์ยายภาคนเก่า อีหยังนี่เอา กำลังย่างออกมาสิซื้อ สิไปซื้อบักม่วงเพิ่งหายไข้จ้ะ เพิ่งหายไข้อยากกินบักม่วงกำลังย่าง โอ้ออกมาข้างนอกหิมะตกเสย <laughs> หิมะตกใส่เสยโอ้ย สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้ยายภาสิ อันส่วงไข้ส่วงไข้แล้ว เซาไอนิด ไอเหลือนิดหน่อยค่ะ บัดนี้อยากกินบักม่วง <laughs> อยากกินตำบักม่วงไหมคะ ตำบักม่วงใส่น้ำปลาแดกหน่อยโอ้ยผมว่าอยากโอ้ยหิมะมันก็เป็นแบบนี้เลยนี่มันเป็น มันเป็นเม็ด ลงมาคือฝนเนี่ยแหละค่ะนี่ โอ้ทุกคนเบิ่ง ละลายหมดแล้วบัดนี้ตกมาอีกล่ะ สวัสดีนะคะ ซื้อบักม่วงกันจ้า ไปซื้อบักม่วงกันนะคะ ตำบักม่วง <laughs> อยากกินตำบักม่วง <laughs> โอ้ย ตกใส่หน้า ตกใส่หน้าเรา เบิ่งค่ะเบิ่ง มันเป็นเม็ด แบบคือฝนนี่นะ เม็ดคือฝนนี่ คุณน่ะนกก็แล่นเล่น อุตส่าห์ว่าอันแดดออกว่าหัน อุตส่าห์ว่าหิมะละลายหมดแล้ว <laughs> หิมะละลายหมดแล้วย่างออกไปซื้อบักม่วงกันหน้าว่าซ่านออกมาหอดข้างนอก ไม่ได้ว่าตกอีก <laughs> ตกใส่เฮาเสย ตกใส่เฮาเสยเลย เอา หายไปใส่แล้วเจ้าของยี่จื้อบาทนี่ เจ้าของหาย <laughs> อืม ถึงแล้วนะคะ มาหอดแล้วซื้อบักม่วง กล่องกับมั่วตัว มันฝนมันหิมะตกใส่ มาแล้วค่ะ ไปซื้อบักม่วงกันจ้า สวัสดีค่ะ ผู้ใดน้อน่ะเนาะมาทักทายกันได้เด้อจ้ะ มื้อนี้ยายภาสิพามาซื้อมะม่วง <laughs> มาฮอดแล้วค่ะนี่ มาฮอดแล้วนะคะ นี่ไงมาถึงแล้ว ว่าบางโน้นมีบ่บักม่วงที่นี่มื้อนี่เออท่านเศรษฐีเอ้ย เอากระตั้ง น้อยหอยศอกก่อน <laughs> เอาตะการน้อยหอยศอกกันจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแซ่บซ่าวันนี้พี่ภาจะมาซื้อ มะม่วง <laughs> เซาไข่ไหมมีนมะม่วงเอียงเข้ามา เหี่ยวปัญหำผ่า <laughs> โอ้ยสาธุยายบาปเด้อ เบิ่ง บักม่วงโอ้ ลูกละ ลูกละนี่ลูกละสิบ สิบโครนลูกละ สิบโครนก็เท่ากับ มะม่วงแอฟริกาด้วยค่ะนี่ บักม่วงกับม่วงม่วงม่วงกับม่วงอีหลีเบิ่ง สีมันสีม่วง สวัสดีค่ะ <laughs> Hello Hello Hi everyone how are you See Rita how Hi <laughs> เบิ่ง ซื้อมะม่วง I want to go I want to buy mango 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 <laughs> อุ้ยมันขี้ลายโพด เอา มึงแน่มีแต่หน่วยขี้ลายมึงแน่มันหมดแล้ว มึงมีแต่หน่วยขี้ลายสวัสดีค่ะสมานทองเฟื่องสวัสดีนะคะ วันนี้ยายพาอยากกินมะม่วงได้สองลูกก็เอาจ้ะ นี่ได้สองลูก <laughs> ได้สองลูกก็พอแล้วเนาะเพราะว่ามัน มันเหี่ยวคักเหี่ยวแหน่บางแน่อันนี้ก็เหี่ยวหน่อยหน่อยหนึ่ง คือสิว่าเอาดอกอยากกินตำมะม่วงไหมคะ อยากกินตำมะม่วง อันนี้ แตงวันนี้สองลูกสามสิบห้า แต่วันนี้อันนี้สองลูกสามสิบห้า แต่ว่าเศร้าไข่ไหมว่าอยากกินตำแตงนะคะ อยากกินตำมะม่วง <laughs> ตำมะม่วงใส่ปลาแดกน้อย ตำมะม่วงไปก่อนนะ สิมาหาซื้อตำสิมาหาซื้อมะม่วงเธอเบิ่งยายพาสิได้หยังแหน่ได้จ้ะ แล้วก็มาส่งจดหมาย มาส่งจดหมายด้วยเอาจดหมายมาส่งด้วยนะคะ <laughs> รอหลับเด้อผู้ใด <laughs> ดูก่อนว่าพริกแมงสามลูก สามลูกสามเม็ดเอาไปผัด เอาไปผัดใส่อันพวก ผัดกะเพราไหมคะแบบนี้ไหม สามเม็ด สามเม็ดสิบโครน ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบบาทปื้นเม็ดละสิบกว่าบาทตัวนี้ นึกว่าแพงแท้ <laughs> แพงหลาย ยังกับมีแต่แนวแพงๆเนาะอยู่นี่ เดี๋ยวก่อนนะว่ายายพาจะได้อะไรมั่งนะคะเอาถุงใส่กันเด้อ ใส่ถุงก่อนสวัสดีค่ะ สิเอ่อน้านวลสวัสดีค่ะ อันน้านวลเบิ้งนภา มาอันนั้น <laughs> มาอันนั้น อยากกินตำมะม่วงค่ะเศร้าไข่แล้วอยากกินตำมะม่วงแล้วมาซื้อมะม่วง ก็เลยสิได้ ได้มะม่วงสองลูกอันนอกนั้นมีแต่หน่วยเหี่ยวๆแล้วก็เอาค่ะ นี่สองลูกแบบ มะม่วงบ่แม่นมะม่วงไทยเด้อค่ะนี่บ่แม่นร้านไทยมาซื้อร้านบ้านเพิ่นล่ะ ได้มะม่วงแอฟริกาอันมะม่วงสีมะม่วงบ้านเฮาไหมค่ะนี่แม่เบิ่งมะม่วงสีมะม่วง <laughs> น้องเฟียสพี่เฟียสสวัสดีครับนภาอยากกินตำมะม่วงนภาก็เลยมาซื้อ มะม่วงนะคะ มาซื้อบักม่วงได้บักม่วงแอฟริกา <laughs> ว่าแม่นบักม่วงไทยเด้บักม่วงแอฟริกา <laughs> บักม่วงหยังก็กินแล้วเนาะแต่ว่ามันบ่สมบ่แซ่บคือบักม่วงไทยดอกจ้ะ บ่ได้ไปร้านไทยมื้อนี้พ่อใหญ่เลาเฮ็ดงานตอนคืนบัดนี้ นภาอัน นภาซวงไข่ <laughs> พี่อ้อนอีหลาเฮ็ดหยังอยู่สวัสดีจ้าเอี่ยมาซื้อ เอี่ยอยากกินตำมะม่วงเอี่ยก็เลยย่างมาซื้ออันย่างออกมาฮอดแล้วจังไดว่า หิมะตกใส่เสย <laughs> สวัสดีครับนภาสวัสดีจ้าพี่เฟียสนภา คือจะมาซื้อหยังดอกจ้ามาช้อปปิ้งซุมื้อซุมื้อเมื่อวานก็ช็อป พี่พาตอนนี้จักโมงแล้วอัน เดี๋ยวพี่พาเบิ่งก่อนนนวล อันบ้านเฮาบ้านเฮาจักโมงมันช้าก็บ้านเฮาหกชั่วโมงไหมค่ะ เอ่อนาสิบจักโมงหือตอนนี้ มันเป็นบ่ายสามบ่ายสี่แล้วติโอ้ยพี่บ่ได้เบิ่งเวลาเนาะ อัน เดี๋ยวบ่เห็นเด้สิมาเบิ่งนั่นนะสิมาเบิ่ง เดี๋ยวบ่เห็นไหมจ้ะ ช้าบ่ช้าก็บ้านเฮาหกชั่วโมง บ้านเฮากัน มันน่าสิสามสี่ทุ่มนะบ้านเฮาอ๋อ ดูแลสุขภาพด้วยครับผมพลงานสามทุ่มครึ่งอ๋อน้องเฟียสถ้าเกิดบ้านเฮาสามทุ่มครึ่งนะพากับบ่ายสามโมงครึ่งจ้ะตอนนี้นะนวลนะพาบ่ายสามโมงครึ่ง เอ้ย พากันนั่งคุยกับหมู่เพิ่นบัดนี้ มันสวงไข่จังไดบุอยากกิน <laughs> อยากกินตำมะม่วงเด้ว่าซั่นว่าตอนแรกคิดเฮ้ยสิกินตำหยังดีวะ เมื่อวานแม่บอกว่ากินตำล้ำคาสิอยากกินตำล้ำคานะแม่ เวลาสามทุ่มจ้านะนวลอันบ้านเฮาสามทุ่มอยู่ Sweden กะ สามโมงค่ะบ่ายสาม <laughs> พอแล้วบ่ได้หยังเลยนะพาเท่ากับว่า อัน เท่ากับว่ามาซื้อบักม่วงอย่างเดียวกับมาส่งจดหมายให้พ่อใหญ่แล้วก็สิย่างกลับเนาะค่ะพากันย่างเล่น ย่างเล่นไปเบิ่งอัน ไปเบิ่งหิมะตกเนาะค่ะ มาหอดหวังจ่ายเงินแล้ว <laughs> มาหอดหวังจ่ายเงินแล้ว ก็จะจ่ายตังค์แล้วก็จะส่งจดหมาย เนี่ยค่ะนี่บ้านเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้นะคะ บ้านเพิ่นถ้าเขาจ่ายตังค์เขาใส่บัตรอยู่นี่ใส่บัตรจ้ะ แล้วก็จะส่งจดหมายนะคะ
Det brukar bildas så långa köer.
นี่ มีบัตรส่วนตัว
Alla kom typ såhär på kö och vi visste att de skulle komma så det var typ såhär, vad var det?
ฮัลโหล ฮัลโหล
Ja, det ska vara, ska bara lägga in den där.
อืม โอเค โอเค เพิ่นบอกว่ามาทางนี้ว่าซั่นว่า ว่าซั่นว่าเอาไปใส่ล่ะ ยังไงเอ้ย sorry sorry เอ้ coming coming
Så, trettiotvå tack.
<laughs> Thank you ลิมา <laughs> แล้วแล้ว อันส่งมาส่งจดหมายค่ะ แล้วก็อัน นี่เดได้บังม่วง สมอยากว่ามันจะจื้อ สองหน่วยบางใหญ่หนึ่ง <laughs> เบิ่งกัน ได้บักม่วงสองหน่วยยี่สิบโครนก็เท่ากับ เอ่อ เจ็ดสิบแปดสิบนั่นแหละค่ะ ประมาณเจ็ดสิบกว่าแปดสิบบาท บักม่วงสองหน่วย <laughs> อย่าจื้อตำให้มันฉ่ำใจไปเลยใส่ปลาแดกหน่อย กลับไทยเอาหิมะมาฝากในเด้อจ้านะคะ <laughs> จ้าจ้า นะคะเสียเอาไปฝาก <laughs> นะคะเสียเอาไปฝากเด้อเฟียดถ้าเบิ่งเด้อเนี่ยมัน นี่แม่มันกำลังตกไหมเฟียดเนี่ยมันกำลังลงมันถึงลงจากนี่ฝนลิ้นบ้านเฮาแหละแต่ว่ามันเป็น ปล่อยๆนี่ กลับบ้านเราดีกว่า ย่างเหรียญเนาะ <laughs> มาหายางเหรียญสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ มายางเหรียญน้ำยายผ้าในเด้อ มายางเหรียญเป็นหมู่กันจ้ะ นี่แหละบ้านเพิ่นเป็นจังซี่ค่ะ อัน กล้องมันคือมั่วแถวบัดซี มันสิแม่นน้ำเขาบ่เหรอน้ำเขาได้เนาะฝนตกอ่ะ โอ้แม่นฝนตกหิมะตกวังหันแล้ว แดดมันเพิ่งหมดแม่หันหิมะเพิ่งละลายหมดแม่นี่แม่ เพิ่งละลายไปวัง บ้านพระชั่วโมงนี่ อยู่หลังบ้านมาให้ในหมดดีอยู่อันนี้ ว่าหิมะละลายหมดแล้วยางไปเล่นขนาสั่นอยากกินม่วงม่วงมาสั่นวะ วัดมาแล้วมาตกใส่เฮาอีกเสย ฝนพร้อม <laughs> ฝนตกพร้อม สองเฒ่าตายายข้างบ้าน แล้วมาย่างช้อปปิ้ง <laughs> แล้วมาย่างช้อปปิ้งกัน เพื่อนบ้าน ฮัลโหล <laughs> เฒ่าสองเฒ่า สวัสดีค่ะ <laughs> เบิ่งแหน่มัว โอ้ครึ้มว่าเป็นมัวมันครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือบ้านเฮาเนาะค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าอันนั่นครึ้มหิมะบัดนี้ ลงไปปล่อยแล้ว <laughs> สบายดีบ่เนาะค่ะอยู่บ้านเฮาฮ้อนบ่เย็นบ่ตอนนี้ฮ้อนหรือฝนตก เมื่อวานนี่บ้านยายขอนแก่นบอกว่า โอ้ยฝนตกแม่ไปเก็บผักก่อนแม่โอ้ยแม่ไปเก็บอัน อิหยังก็ดอกผักแม่ แล้วเอาผักปลูกไว้เนาะพวกดอกผักซี่ผักหยัง แม่ไปเก็บก่อนมาสั่น <laughs> ฝนมีการฝนตกได้เลยนี่ ปนิดาสวัสดีค่ะสบายดีไหมทางโน้นหิมะตกไหมคะ นี่ที่พี่พา หิมะเพิ่งจะแดดเพิ่งจะแห้งไปเมื่อกี้นะเมื่อเช้านี่นะ ตอนนี้กำลังเริ่มตกมาอีกแหละโอ้ ฮัลโหล เบเบ้ I have mango mango <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ทำเป็นมาแอบเบิ่งติพ่อใหญ่อุลา ฮัลโหล baby <laughs> I coming I coming I have mango <laughs> มาอยู่ไหม แม่นออกเสียงผิด แม่นเพิ่นเอิ้นมังโกหรือแมงโกก็คือว่าสันถามพ่อใหญ่อุลา <laughs> ยิงหัวเนาะบางเทื่อมันก็เส้นผมบางภูเขาเด้เนาะ อัน ภาษาอังกฤษกับไตใหม่มาเนาะอยู่น้ำเพิ่น <laughs> คิดฮอดอาจารย์อยู่โรงเรียนเด้เราอ่ะ โอ้ยเธอเรียนอันเธอบ่ตั้งใจเรียนปานนี้ เวลาเธอเรียนจบมาเธอสิคิดฮอดครูพะนะแล้วว่าแล้วแซงไว้ <laughs> ยังหัวเด้ ทางโน้น โควิดติดขับนะคะ คือบ่ใส่แมส บางน้ำเปรี้ยว คนติดทุกบ้านอ๋อ เนาะอันพี่เฟียส ทางนี้เขาประเทศเขาเปิดเลยเด้ค่ะเปิดเสรีเลยแบบเนี้ยประกาศเลยล่ะประกาศว่าบ่ให้ บ่ใส่แมสเลยค่ะแบบว่า ประมาณว่า อันเขาบ่ย่านแม่น้องเฟียด เขาบ่อันคือบ้านเฮาแม่เขาต้องระวังตัวเองแม่จ้ะ นภาเป็นไข้อยู่สองสามมื้อแล้วมื้อนี้มื้อที่สี่มัน มันซวงไข้เดี๋ยวมันก็เลย มันก็เลยอัน มันก็เลยอยากตำมะม่วง <laughs> แต่ว่าว่าเป็นจ้ะถ้าตรวจแล้วว่าเป็นว่าติดจ้ะ ว่าติด ตอนแรกก็ว่าแพ้วัคซีนนั่นแหละเข็มสามมันว่าแม่นนะมันเลยมาตั้งอาทิตย์กว่าแล้วเนาะ ไม่ ใจใหม่พะนะ <laughs> เอ้ยก็เว้า อีหลีนะหนู นางอีหลีเด้อ่านภาษาอังกฤษใหญ่กับไตใหม่มาเอา <laughs> อยากหัวก็ยังว่าเว้าผิดเนาะมันออกเสียงว่าถูกล่ะมันรู้อยู่ว่าเขาเอิ้นนี่ยังอ่ะ ถามที่รักที่รัก เขาเอิ้นว่า mango หรือมังโก้เขาออกเสียงแบบใดเงี้ย <laughs> ยังหัวยังหัว แล้วแอบเบิ่งเฮาอยู่ <laughs> ไตใหม่มา สวัสดีจ้าผู้สาวสวัสดีจ้าลูกสาว ลูกสาวมามีสบายดีไหมคะ แล้วก็น้องสาวอยู่ที่ กรวจีคิดฮอดเด้อผู้สาว <laughs> คิดฮอดนะคะพี่ฟ้าจะกลับแล้วนะ สงกรานต์เจอกันนะอมรทรัพย์บ้านเรา ลูกสาวจะเอาอะไรสั่งมีได้นะน้ำหอมอ่ะ <laughs> มียังขายน้ำหอมเหมือนเดิมนะคะ จุลีพร <laughs> หาหมูยางคุยซะแล้ว หาหมูยางคุยหิมะมันสิมาไล่เฮาเข้าบ้าน เมื่อกี้คุยกับน้องๆอยู่ดีๆอันมีการเว้าเรื่องตำล้ำคาเมื่อวานแม่กินตำล้ำคาเนาะบัดมีการเว้าเรื่องตำกล้วยอีกด้วยบัดนี้โอ้พี่พาบอกทนบ่ไหวเด้อแถวนี้ว่ามีกูตำบักม่วงวะ <laughs> ได้บักม่วงสองหน่วย เอาถุงขาดอีกต่างหาก <laughs> มันต้องยางเว้าอะไรถุงขาดบ้างไง มะม่วง มะม่วงแอฟริกา สวัสดีค่ะ คุณครู คุณครูเพื่อนเลิฟ สวัสดีค่ะ <laughs> มาเบิ่งเฮาเนี่ยเธอ มาอย่างนั้นแล้วยางงอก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 ไปใส่ ยางงอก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  เบ้ย เอ้ย <laughs> นี่มาติดคนตา มีหมองปิวบักหลายว่าปิวว่าปิวใส่คนตากัน สวัสดีค่ะแฟนแดนสวัสดีจ้า สวัสดีครับคุณกฤษ สวัสดีจ้า <laughs> มาเดินเล่นกับพี่พา มาเดินเล่นกับยายพาเด้อยายพาสิพา ย่างเล่น นี่ไหมค่ะบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นสิเป็นจังซี่ค่ะมันสิเป็น อันนี้มันจอดรถพอใหญ่อยู่พุ่น พุ่นพุ่นอยู่หลังอยู่คันที่หนึ่งคันที่สองฝั่งนั่น นี่มีสองหม่องแล้วก็ คันที่หนึ่งฝั่งนี้ก็มี <laughs> แล้วก็ยายพากับสิยางหลานมานี่ ไปฮอดบ้านเหลือแต่ถุง <laughs> ยานยานอยู่นั่งเบิ่งเอามือเนี่ยโป้จับไว้บักม่วง อุ้ยเงือดไหล มือเถอะเบิ่งเด้อไปฮอดบ้านสิเหลือแต่ถุงอีหลีว่าใหญ่สิกำลังสิเปิดประตูเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวไปคุยกันในบ้านเนาะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหนีเด้อพี่น้อง อยู่เป็นหมู่นะ <laughs> อุ้ยขี้มูกกันไร อย่างเศร้าไข่มายางตากหิมะอีกแล้วเงือดไหล เออ ลมก็แห้ง ถึงบ้านแล้วอู้ นึกแต่ว่าฝนนึกแต่ว่าอันแดดออกแล้ว ดีใจนะคือสิยางง่ายเนาะบัดนี้บัดนี้ บัดลงมาหาข้างล่างล่ะมาตกใหม่อีก เออบ้านเพิ่นบ่คือบ้านเฮาเนาะ อันคิดอยากตกตอนใดก็ตก คิดอยาก แดดตอนใดก็แดดไหม แต่ว่าแดดบ่ถึงนั่นเครื่องชั่วโมงดอกว่า เรื่องเนี่ย อันยางลัดทาง ยางลัดทางมาแล้ว ยางลัดมา ใกล้สิฮอดเฮียนแล้วนะคะ ใกล้ฮอดบ้านแล้ว บ้านอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นนั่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 น อันนี้มีฮอดต้นไผ่ด้วยค่ะนี่ต้นไผ่ ต้นไผ่แบบว่ามันเป็นไม้ประดับไหมคะคือเอามาเบิ่งหน่อไม้เกิดกับบ่งอกกอได้เพียมาเกิดอยู่ข้างนอกไป ไม้เพิ่น <laughs> กอมันก็บ่มันก็แม่นแหละเนาะแต่คนเงินยังบ่อยู่น้ำพ่อน้ำแม่ <laughs> มีแนวเปรียบ มีแนวเปรียบเทียบ อันนั้นเขาเอิ้นว่ารถพยาบาลเด้อค่ะ รถพยาบาลแต่ว่าคนเป็นหยังเพิ่นก็มารับไหมคะนั่น บ้าน บ้านข้างบ้านเฮา อันนี้บ้านเฮาอยู่ตรงนี้ อันนั้นก็อยู่ตรงนั้น ฮอดบ้านแล้วเฮาก็ กด กดประตู แล้วเฮาก็เข้าบ้านแล้วเฮาก็ขึ้นบ้าน แล้วเฮาก็ขึ้นบ้านแล้วแล้วเฮาก็ สิไปตำบักม่วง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  ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านแล้วนะคะ แล้วเฮาก็เปิดประตู แล้วเฮาก็เข้าบ้าน เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ โอ้ เข้ามาในบ้านแล้วไคแน่ <laughs> แล้วเฮาก็ถอดรองเท้า แล้วเฮาก็เอา บักม่วงวางไว้ แล้วเฮาก็จะถอดเสื้อผ้า ฮัลโหลเบเบ้ เฮ้ <laughs> Babe, you look, I like Facebook.
Yes, yes.
Facebook.
Yes, I know, I know.
<laughs> Yes, I know you saw me.
Yes, yes.
พ่อใหญ่อยู่ในห้องแกล้งเรา เราแอบเบิ่งเฮาไหมเฮาเลยแกล้งเรา สบายดีไหมคะ ทุกคนสบายดีนะคะ <laughs> ถอดเสื้อกันด้วย ถอดเสื้อก่อน มาถึงบ้านแล้วก็ ถอดออกแล้ว ถอดออกแล้วหนึ่งตัวก็เหลือไว้หนึ่งตัวพอ เหลือไว้หนึ่งตัวพอนะคะ หมวกเปียกอีก หมวกไปตากก่อน <laughs> หมวกไปตากก่อนนะจ้า ตากหมวกแล้วยายภากะสิ ไปตำบักม่วง มาเด้อค่ะมาตำม่วงนำกันนั่นนั่นนั่นตำบักม่วงนี่ใส่หยังเหรอใส่ใส่บักใส่อันอิหยังเกาะใส่อีหยังเกาะเขาเอื้อนว่าเบบอันนี้ชิงกะลิงเบเบ้
Yes, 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 yes.
โอเค you don't want it.
No, no.
โอเค เห็นพิมพ์ว่าท่านบ่เอาหนังสือมันเป็นแค่หนังสือพิมพ์บ้านเฮามือหนึ่งมาหลายหลายไหมค่ะโอ้ยเห็นมาก็ได้เนาะมาหอดมาแล้วก็ถอดในเถอะอุญุอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ยายพามาถึงบ้านแล้ว ก็จะตำมะม่วง เบิ้ง <laughs> มาหอดบ้านถุงถุงขาดโอ้ยได้มะม่วงมาสองลูก เห็นบ่ <laughs> ได้มะม่วงมาสองลูกนึ่ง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 ก็จะตำมะม่วง ก็จะตำมะม่วงแล้วนะคะ เราก็จะมีเราก็จะมีอุปกรณ์อย่างนี้นะคะ เราก็จะแบบลุก
Yes, yes.
<laughs>
Sure.
เราก็กำลังจะปอกมะม่วงนะคะ เราก็จะปอกก่อนแล้วค่อยล้างทีหลังก็ได้นะคะ มันบอกไม่ยางหรอกมันเหี่ยวแล้ว
Eh,
Yes baby.
do you look the uh, bankomat?
ฮะบัก
A T M.
เอ ที เอ็ม
Eh, in Ica. Do not look.
โอ้ <laughs> no. <laughs> Oh, I'm forget baby. Sorry, sorry baby. <laughs> พ่อใหญ่บอกว่าให้เบิ่งเธอไปเธออยู่เบิ่ง เอ ที เอ็ม เธอสิไปกด เอ ที เอ็ม เธอเห็นบ่ว่าซั่นให้ไปเบิ่งอยู่อั่นอีกาลืม <laughs> โอ้ลืมลืมลืมบ่เป็นหยังดอกว่าท่านได้ใส่ว่าท่านได้ได้ใส่มื้อนี้โอ้แบตหมดเลยท่านเศรษฐีเอ้ยเดี๋ยวเด้อแบตหมดแล้วไปชาร์จแบตก่อนเปลี่ยนเครื่องใหม่เดี๋ยวยังเจอกันเด้อค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนบ๊ายบาย <laughs> แบตหมด